วันนี้นะครับ พี่น้อง อยากจะบอกว่าได้มีโอกาสตามพี่จุ๋มนนภากับอาจารย์สัญชัยเนาะ นายกสมาคมผู้ผลิตทุเรียน มา ที่สวนลุงอีทที่ห้วงน้ำขาวนะครับ มาวันนี้ลุงอีทก็มาเล็มมาตัดทุเรียนมีดแรกเนาะมาเล็มหมอน อันนี้เป็นเป็นเป็นไลฟ์สดของเขาแก้วนะครับลุงอีท
อ่า
ก็ถือว่ามาเรียนรู้เรื่องการทำทุเรียนคุณภาพ โดยเฉพาะปีนี้ ที่หน่วยงานภาครัฐให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของคุณภาพทุเรียน
อ่า อ่า
ซึ่งลุงอีทแน่นอน คนทำทุเรียนต้องรู้จักนะครับ
ค่ะ
ถ้าในสายทุเรียนยังไงก็ต้องรู้จักลุงอีทนะครับ บรรจงบุญวาทีนะครับบ้านห้วงน้ำขาว
ค่ะ
จังหวัดตราดนะครับ
ค่ะค่ะ
คือลุงอีทเนี่ยเป็นคนที่ทำทุเรียนได้คุณภาพอยู่แล้ว และยิ่งปีนี้เนี่ยทางภาครัฐเนี่ย ก็อ่ะอย่างผู้ว่าตราดก็เข้ามาเยี่ยมชมมาทำมาดูลุงอีทในการทำทุเรียนคุณภาพ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่า ลุงอีท วันนี้ พี่จุ๋มไปดูลุงอีทตัดทุเรียนเป็นไงบ้างครับ
โอ้คือวันนี้ก็อลังการงานสร้างมากค่ะคือคือการทำงานเป็นเป็นเป็นระบบมาก
ความรู้สึก
นะคะการทำงานเป็นระบบมากเท่าเท่าที่เห็นค่ะ
คำว่าเป็นระบบนี่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าการจะได้ทุเรียนคุณภาพมันไม่ใช่ว่า เรา จะทำแบบที่เราเคยทำกันนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้ามาฟังรายละเอียดของสวนลุงอีทเราจะรู้เลยว่าโคตรละเอียด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถามว่าละเอียดยังไง เดี๋ยวจะให้พี่จุ๋มได้ถามลุงอีท
ค่ะ
เท่าที่รู้ตั้งแต่เรื่องแต่งดอกเลย
ค่ะค่ะ
คือลุงอีทเนี่ยต้องบอกก่อนพื้น ของลุงอีทดอกบานแค่ห้าถึงเจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วดอกบานห้าเจ็ดวันเมื่อไหร่ รุ่นไหน แล้วพอมันเป็นลูกปุ๊บมาคัดให้เหลือรุ่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาลุงอีทตัดนี่แทบจะรูดได้ทั้งสวน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันล่าสุดลุงอีทตรวจแป้งมาสามสิบสาม
ค่ะ
นะได้เมื่อสองวันที่แล้วตรวจประมาณสามสิบสาม
อ่า
วันนี้นี่ยังไงก็ไม่พ้นสามสิบห้าเพราะแดดดี
ค่ะ
นะ
ด้วยนะครับ
ค่ะอ่าใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไงให้พี่จุ๋มถามลุงอีทให้หน่อยละกันพอพอได้เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่อยากทำได้ทุเรียนคุณภาพแล้วใช้คำว่า
ค่ะ
เสมอทั้งสวน
ค่ะ
อ่า
ก็คืออันนี้ก็คือต้องต้องต้องเรียนเรียนสอบถามลุงว่ามีวิธีการจัดการในเรื่องของ ของตั้งแต่การทำดอกยังไงคะถึงถึงมันมันมันทำให้ผลเนี่ยก็คือมันมัน คือแทบได้ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งสวนนะคะลุง
อ่า
เดี๋ยวเราจะบอก
ค่ะ
ถ้าว่าเวลานี้ทุเรียนรุ่นนี้พร้อมที่จะตัดได้แล้ว
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราจะการรุ่นของเรามา ดอกเวลานี้ครบเก้าสิบเจ็ดวัน
ค่ะ
นะ ตรงนี้นะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้นี่ ยัง มันจะหลังกว่ากันประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์ขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ถึงสิบวัน
ค่ะ
อย่างพวกนี้
ค่ะ
มันมีอยู่ในตอนนี้มันไม่พอไง
ค่ะ
เราก็เลยต้องเอาอีกรุ่นหนึ่งข้างนี้
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องแยกสีไว้
ค่ะ
หมายก็ทำเครื่องหมายไว้
ค่ะ
หมายเดี๋ยวถึงวันนั้นน่ะยังไงก็ตัดมองออกมาเนี่ยตอนเนี้ย
หนู
ว่าว่า
มองไม่ออกเลย
หนูมองหนูมองไม่ออกเลยค่ะลุง
เนี่ย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไว้อะให้คนตัดยังไงมันก็พลาด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นลักษณะ
ฮัลโหลเออเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับอืม
นะคะ ค่ะ ในส่วนที่ลุงลุงคล้องคล้องเชือกไว้อันนี้คือเป็นเป็นรุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้าย
รุ่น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 รองจากจากนี้
ค่ะ
มันจะห่างกันประมาณอาทิตย์ขึ้นไปถึงสิบวันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะเราต้องทำแบบนี้ใหม่ยังไงถ้าเกษตรกรไม่ทำแบบนี้นะให้คนตัดเก่งขนาดไหนมันก็มีโอกาสพลาด
ค่ะ
ดูไม่ออก
ค่ะ
ดูไม่ออก
อ่า
เราพี่หนูเป็นหนูเป็นคนหนึ่งค่ะลุงที่ดูไม่ออก
นะ
<laughs> ที่ดูไม่ออก
เนี่ยและและใคร เอานะยังไง ผมว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะยังไงมันก็ต้องต้องหลุดไปจนได้แหละ
ต้องมีหลุด
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้ว
แล้ว
แล้วปีนี้นะทรงของลุงอีทปกติลุงอีทจะไม่ได้ทำทุเรียนทรงแบบนี้
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยว่า demand หรือความต้องการของตลาดณวันนี้เขาต้องการไซส์ไหนนะครับลุงอีท
ค่ะ
เขาต้องการไซส์สองสามสี่
ปกติลุงอีทจะทำสี่ห้าหก
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
ลุงอีทปรับมาเป็น สองสามสี่สามสี่ห้าเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เออไม่เกินห้า
ที่ก็อยู่ประมาณห้าไม่เกินห้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นการทำของลุงอีทก็ต้องเปลี่ยนไป
ค่ะ
อ่า
นะลุงอีทบอกปีนี้น่ะ ผมมองนะ
ค่ะ
โคตรสวยลุงอีทบอกไม่ถูกใจแต่ในเมื่อเขาต้องการก็ต้องเอาเพราะว่าของลุงอีทเนี่ยเขามาเหมาตั้งแต่ตอน
ใช่
ตอนยังยังลูก อายุช่วงนั้นอายุได้ประมาณราวๆสัก สี่สิบกว่าวันนั่นเอง
สี่สิบกว่าวัน
ก็น่าจะประมาณ
ไม่เกินห้าสิบวันเนี่ยเขาก็มาเหมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนคนเหมา
ช่วงนั้น
ป๋องนมป๋องนม
บอกลุงอีทชัดเจนนะว่าลุงอีท
ปีนี้
ขอแบบหกหกลูกลงกล่องได้นะ
อ่าปีนี้
อ่า อ๋อค่ะ
เขาบอกเขาเหมา เขาเหมาราคาสูงแต่ก็ขอลูกเล็กหน่อยนะขอหกลูกกล่องก็แล้วกันนะเนี่ย
ค่ะ อืมหกลูกต่อกล่อง
มันก็เลยเลย
ใช่
ค่ะ
บังคับให้เราต้องต้องจัดการให้เขา
อย่างสไตล์ลุงอีทก็คือลุงอีทก็ไว้ไว้เพิ่มลูกเพิ่มอีกสิบ
อ๋อค่ะ
เพิ่มลูกขึ้น
ลูกสิบห้าลูก
แล้วต้องไว้เยอะก่อนแล้วค่อยๆมาออก
อืม อ๋อ
ไว้เยอะแล้วค่อยมาไล่ไล่แต่งออก
อ่าค่อยๆมาไล่
อืมค่ะค่ะ
ลุงลุงอีทนี่คือแต่ง
ไว้เกินเยอะ
แล้วถ้าใครใครเคยเห็นดอกลุงอีทตอนช่วงก่อนจะบานเราจะเห็นเลยอย่างต้นอย่างเงี้ยลุงอีท
ค่ะ
ของ
ช่อ
ของของเราไว้ตำแหน่งแบบนี้เลยดอกเราเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณสังเกตไหมครับว่าลุงอีทแทบจะไม่ไม่เห็นลูกตรงเนี้ย
ค่ะ
อ่า
เราจะเห็นลูกอยู่กิ่งรองลงมา
อ่า อ่าใช่ค่ะเป็นเป็นกิ่งรองทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่จะอยู่กิ่งกิ่งกิ่งรองส่วนใหญ่
ทำไมลุงอีทถึงเอาไว้กิ่งรองครับ
กิ่งรองมัน ที่สังเกตดูนะเราเลี้ยงมันจะเลี้ยงลูกเก่งกว่าและสีจะเข้าไวกว่า
ต้องบอกบริบทก่อนว่า
อืม
อืม
หลายท่านอาจจะงง เอ๊ะ แล้วทำไมลุงอีทต้องไว้ เพราะว่าพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ของการแย่งชิงทุเรียนไปตู้แรก
เออ
ค่ะ
อ่า
สามวันห้าวันอ่ะ มีผลต่อราคา
มีผลมีผลราคา
ค่ะ
ราคาจะล่วงไปเยอะต่างกันเยอะ
ค่ะ
อ่า
แค่ห้าวันเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
อันอันนี้เขาเรียกการจัดการเพราะฉะนั้นสไตล์การไว้ของลุงอีทบอกว่าถ้าเอาไว้กิ่งอย่างเงี้ยโอ้โหกว่ามันจะสุก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อื
ลุงอีทเลยไว้
ม
เนื้อเนื้อจะขาวสีช้ากว่า
กิ่งรอง
อืมค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นจะไม่เอาไว้
ค่ะ
ไม่จำเป็น
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วมีผมบอกผมเดินดูแล้วว่าโอ้โห size size สวยหนามสวยมาก
ค่ะแล้วแล้วแล้วลุงลุงอีทมีวิธีการบังคับดอกยังไงที่ให้มันบานแคบมากอ่ะบานภายในห้าวันหมดอะค่ะ
ทุเรียนนะถ้าคนไม่จัดการดอกถ้าไว้กันแบบสมัยก่อน
ค่ะ
ทุเรียนเริ่มบานวันที่หนึ่งอย่างน้อยต้องมีสิบห้าวันถึงจะหมด
ปีนี้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับ ลุงอีท
เออสิบห้าวันถึงจะหมดต้น
ค่ะ
นะ
ใช่
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
แต่เราเราก็มองด้วยว่าเราเอาไว้แค่ไม่เกินอาทิตย์เนี่ยแล้วมันพอต้นไหม
ค่ะ
ถึงไม่พอเดี๋ยวเรามาแก้ไขไว้พวงมันก็พอ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
อื
เนี่ย
มค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไว้เยอะดอก
แล้วแล้ว แสดงว่าลุงอีทนี่ดอกนี่คือเราไล่ให้เหลือแค่รุ่นเดียวจริงๆ
ค่ะ
ไล่ให้อยู่รุ่นเดียวมันไม่ต้องมากจนเกินมันก็สามารถไว้ลูกพอได้
แล้วแล้วไล่ไล่ดอกตอนช่วงดอกระยะไหนอะคะลุง
มะเขือพวง
มะเขือพวง
อย่างน้อยต้องให้เป็นมะเขือพวงถึงจะไว้ตำแหน่งได้เราจะสามารถมองออกเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้มะเขือพวงเล็ก
ค่ะ
มะเขือพวงกลาง
ค่ะ
มะเขือพวงมะเขือพวงใหญ่
ค่ะ
คือสีน้ำตาลแล้ว
ค่ะ
ถ้ามะเขือแล้วเราก็มาไล่เอามะเขือพวงขาว
ค่ะ
ทิ้งไปเอามะเขือพวงสีน้ำตาลมันก็จะอยู่ในรุ่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เราดูสีแล้วเราก็ไล่ไล่
อืม
อ่าเนี่ย
รุ่นเอา แล้วก็วางตำแหน่งไปเลย
อืม ค่ะ
ไม่ไม่วางตำแหน่งไม่ต้องไว้เยอะ
ค่ะค่ะ
ต้นหนึ่งไว้สักห้าหกสิบพวงก็พอแล้วนะ
อืม
ถามงั้นงั้นผมขอถามกลับเลยลุงอีทคือหลายคนน่ะการเอาไว้ดอกเนี่ยแน่นอนว่ามันเอาไว้เพื่อความอุ่นใจ
อ่า
แล้วบางทีเดี๋ยวดอกบานเจอหนาวบ้างเจอฝนบ้างไอ้การไว้ดอกน้อยๆเนี่ยมันมันไม่มีผลสำหรับลุงอีทเลยเหรอครับ
ของเราเราเราชอบสไตล์นั้นเรามาสังเกตดูแล้วถ้าเราไว้ดอกเยอะเกินเกินเกินความจำเป็นของมันอ่ะ
ค่ะ
ของต้นอ่ะ
ค่ะ
มันมันติดไม่ดีอ่ะที่เคยไว้
ค่ะ
คนก็บอกว่าเราเอาไว้ขนาดนี้แล้วมั่นใจว่ามันจะติดทุกจุก
ครับ
อ่า
นะ
อ่าใช่ค่ะลุง
แต่แต่เราเอาไว้แล้วเราของเราประสบผลสำเร็จ
อื
ของลุงก็ติดทุกจุกเหมือนกัน
ม
เออถ้าไว้มากเกินเนี่ยมันไม่ติดจริงด้วย
เออติดทุก ค่ะ
บางทีมันปล่อยไปก่อนเพราะมันยังมีน้องเออดอกน้องๆดึงอาหารอยู่มันอาจจะแพ้มันก็ปล่อยไปก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาติดเอดอกหลังๆ
ค่ะ
ที่ที่
เรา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 ช่วยเขาผสมเกสรปัดดอกไหมคะลุงอืม
ช่วยช่วย ช่วย แล้วเราไว้ดอกน้อยเราก็ปัดเร็วด้วย
อ๋อ
นะ
ค่ะค่ะ
ห้าหกสิบจุกเนี่ยปัดแป๊บเดียวเสร็จอ่ะ
มันมันเหมือนเทคนิคของลุงอีทคือเราสายตาเราต้องไล่ดอกให้รุ่นเดียวกันให้ได้ก่อน
อ่าใช่ค่ะ
อ่าให้รุ่นเดียวกัน
แล้วไว้ให้พอ
ค่ะ
อ่า
พอพอตามประสบการณ์ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยปัดดอกใช่ไหมครับลุง
ค่ะ
ช่วยปัดดอก
อีท
ค่ะค่ะ
ถึงตอนนั้นโอกาสที่จะโดนฝนหรือว่ามีเจอหนาว
อืม
ลุงอีทก็บอกลุงอีทก็เคยรอดมาหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีผล เพราะดอกพวงหนึ่งอย่างน้อยก็ปัดก็อย่างน้อยก็ต้องมีสามสี่คืนอยู่แล้วในพวงนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
นะถ้าเกิดจังหวะที่มันเจอฝนเจออะไรมันก็แค่คืนเดียว
ค่ะ
อ๋
ค่ะอ
อืม
อื
มค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลาที่พอเราปัดดอกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราบานเราบังคับบานได้ช่วงแค่ประมาณห้าคืนใช่ไหมคะลุง
ส่วนใหญ่อะจะทำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
พอ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาจัดการให้มันกระชับเข้ามาอีก
ค่ะ
สมมติว่ามันบานคืนหลังๆ
ค่ะ
มันอาจจะโตไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทันไอ้คืนแรกๆเราก็
ค่ะ
เราก็สามารถบีบ ทิ้งไปเลยแล้วก็มาเอาไว้พวงให้มันเยอะหน่อยพวงนั้น
ค่ะค่ะ
มาชดเชยก็ไอ้ไอ้ไอ้คืนหลังๆมันก็สามารถพอต้นได้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าดอกที่ที่ที่ช่วงช่วงคืนหลังๆที่มันประปรายแล้วประมาณเนี้ยคือเราก็ไม่ต้องสนใจคือคือคือสอยสอยทิ้งไปเลยใช่ไหมคะอืมเพื่อเพื่อกระชับ
อ่า สอยทิ้งเลย แมว อ่ากระชับรุ่นให้ให้มันนั่นเราจะได้เก็บเกี่ยวได้
กระชับรุ่นให้มันแคบ อ่า
ได้
อืมค่ะค่ะ
แล้วโอกาสที่จะถีบกันเองก็น้อยด้วย
น้อย
มันก็กลายเวลาโตมันก็จะโตเสมอ
แล้วโตเสมอ
ค่ะค่ะ
ทุเรียนทุเรียนไม่ต้องอะแค่ห่างกันอาทิตย์เดียวมันก็โตไม่ไม่ไม่เก่งละ
มัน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 แย่งกันใช่ไหมเฮีย
แย่งละมันดึงอาหารไม่ทันกันมันก็อาจ
อืม
ถึงว่าแล้วทำไมเราถีบจังมาบานสิบห้าวันนี่เอง
อืม
<laughs> จริงจริงจริง
เพราะว่าปีนี้ส่วนใหญ่นะชาวสวนที่เจอคือถ้าไม่นับรุ่นนี้นะ
ๆค่ะ
อืม
รุ่นรองลงจากจากลุงอีทประมาณสักสองอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
อืม
หรือที่เขาจะได้ตัดหลังสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ
ข้างบนสวย
อ่ะ
ข้างบนนางฟ้า
ค่ะ
ข้างล่างนี่คือซาตาน
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรครับแล้วก็ยื้อใบอ่อนไม่ได้อย่างแปลงเนี่ยของลุงอีทปรากฏว่าใบอ่อนแทบไม่โดนใช่ไหมครับ
ฮะไม่โดน
ไม่โดน
นะ
ลูกมันยื้อได้ยื้อมันยื้อทัน
ไม่โดนใบอ่อน
อ่า
แต่มันก็มันมีผลตั้งแต่การจัดการเรื่องเรื่องดอกบานละ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
พอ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 ติดผลขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือก็คือตัดแต่งผล ตัดแต่งผลยังไงเพื่อเพื่อบีบให้มันแคบลงอีกอะคะลุง
ถ้า สมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยในตอนเนี้ย
ค่ะ
ถ้าจุกไหนมันเป็นคืนหลังหน่อยนึง
ค่ะ
อย่างอย่างไปกิ่งนะ
ค่ะ
นะเราเอาไว้
ค่ะ
แต่ถ้ามันหลังนักมันแล้วอ่ะมันไปคืนท้ายๆ
ค่ะ
มันโตไม่ทันเขา
ค่ะ
เราก็ไม่เอาเลยดีกว่า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเพิ่มเอาอีกชุดนั้นแทนที่จะเอาห้าลูกก็เอาเป็นหกก็ได้เป็นสี่เป็นห้าก็ได้มาชดเชยอันโน้น
อ๋ออ๋อมาชดเชย
เอาทิ้งไปเลย นะรุ่นเราก็จะได้กระชับเข้ามาอีก
อ๋อค่ะค่ะ อ
คือืการจัดการของลุงหลักคือ
มค่ะ
กูต้องการรุ่นเดียว
อ่า
อ่า
แล้วให้บีบให้เหมือนเสมือนหนึ่งมันบานแค่สองวันสามวันแค่นั้นเอง
เออให้ให้ทุเรียน
อ่า
เอางี้แล้วกันสมมติบาน คืนแรกคืนหนึ่งแล้วเราบีบรุ่นให้เหลืออยู่ประมาณสามคืน
ค่ะ
สามคืนสี่คืนเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถลงมีดทีเดียวจบได้เลย
อื
วันนั้น
ม
อ่า
ถ้าวัดแป้งได้แล้วนะ
แล้วไม่เท่าไหร่นะคือคือหลายคนบอกว่าเอ้าทำไมของลุงแค่เก้าสิบเจ็ดวันแล้วตัดได้
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกก่อนนะครับว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่โคตรพิเศษของประเทศไทย
อ่า
ทุเรียนอ่าวใหญ่อ่าวช่ออ่าวใหญ่ทางเนี้ย
ค่ะ
บอกก่อนนะครับว่าเก้าสิบวันต้นๆเปอร์เซ็นต์แป้งเกินสามสิบสองแล้วนะครับ
อ่า
อย่างลุงอีท test ไปเมื่อสองวันที่แล้วเปอร์เซ็นต์ได้สามสิบสาม
อ่า
อ่าเก้า
ตั้งกี้ที่กิดดู
ที่กิดดูก็
หาขาวไม่เจอเลยหาเจอแต่เหลือง
อ่าอ่า เหลืองเลยค่ะ
เก้า เก้าสิบห้าวัน วันนี้ที่ตัดเนี่ยเก้าเจ็ดวัน
อ่า เพราะฉะนั้น
วันนี้
แดดดี
อืม
อืม
น่าจะวันนี้วันนี้
วันเนี้ย
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์แป้งน่าจะประมาณสามสิบห้าแล้ว
อ่า ยิ่งมีแดดด้วย
อ่า
ยิ่งมีแดดด้วยนะครับ
อ่า
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันเลยไม่แปลกว่าทำไมลุงอีทได้ตัดแล้วก็ด้วยความที่ลุงอีทจัดการให้แทบจะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งสวน
อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
การจัดการรูดก็รูดฟื้นต้นก็ฟื้นง่าย
อ่า
อ่า ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด
ของผมตัดแล้วที่เหลือนะเหลือในต้นนี่ อีกสามวัน ไม่เกินห้าวันผมรับประกันเลยถ้าลูกไหนใช้ไม่ได้ผมรับผิดชอบเอง
อื
อ่า
ที่เหลือในต้น
ม
ตังกี้
ค่ะ
ไม่
มาถึง
ค่ะ
ต้องเอาไป
ลุงอีทบอกอะเอาชี้เลยลูกไหนถ้าไม่เข้าสี
อ่า
ตัดมาท้าเลย
อ่า อ่า
อ่า
ให้คนให้เก่งฝีมือขนาดไหนไปเลือกมา
อ่า
ค่ะ
ของผมไม่มีขาวแล้ว
ค่ะ
อ่า
เข้าสีหมดแล้ว
อืมอืม
ใช่มีขาวอย่างเดียวตอนนี้ผมขาว
ค่ะ
ไปไปเลือกมาได้เลยเนี่ยในต้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า แล้วที่ผมเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์หรอกแบบหืมตาโตมากเลย
อ่า
ลุงอีทบอกลุงอีทมีกระดุมแค่สิบหกต้นเอง
ค่ะ
ลุงอีทตัดกระดุมสิบหกต้นได้เท่าไหร่ครับ ล้านหก
ล้านล้านหกแสน
โอ้
อืม
ตาร้อนเผาร้อนเผาเลยค่ะ
สิบหกต้นนะครับล้านหกนะครับต้นละหนึ่งแสนบาทนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นอะไรที่ถือว่าอันนี้ก็ถือเราถือเป็นปรมาจารย์
ค่ะ
ในวงการทุเรียนอยู่แล้วนะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะถ้าคนทำงานในวงการนี้นะครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็มีมีคำถามเพิ่มเติมอันนี้คืออยากอยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบประเด็นหนึ่งนะครับว่าการจัดการเรื่องดอกหรือเทคนิคในการทำยังไงก็ได้ให้ทุเรียนให้อยู่รุ่นเดียวกันให้ได้มากที่สุด
อ่า
ค่ะ
เพื่อการจัดการที่ง่าย
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่ง
ค่ะ
หลายคนยังแบบอย่างแม้แม้กระทั่งกับผมเองแล้วกัน ไม่กล้าแต่งดอกเยอะ
อ่า
กลัวมันอะกลัวมันจะเสียดาย
เสียดาย อ่ากลัวสลัดกลัวหลุดกลัวร่วง
เป็นไงพอบานสิบห้าวันทุกวันนี้ถีบกันเช็ดเลย
<laughs> เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง
ที่ที่ผมทำทุเรียนนะ
ค่ะ
ที่ผมประสบการณ์มานะ
ค่ะ
คนก็บอกว่า เขาไม่กล้าเอาไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวเผื่อมันมันไม่ติดอ่ะ
ค่ะ
อากาศไม่ดีมันไม่ติดมันก็ลวงไปเออมันก็ยังมีไอ้ชุดหลังอีก
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้ ที่เอาไว้แบบนั้นนะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
ค่ะ
เอาไว้เยอะเกินเนี่ยมันไม่ติดนะมันบานมาทีมันมีน้องดึงมันก็ปล่อยไปก่อนนะ
ค่ะ
ติดก็ไม่สวย
คือโดยธรรมชาติของทุเรียนอ่ะมันก็จะเอารุ่นใหญ่ของมันไว้ป่ะครับ
ค่ะ
เออเนี่ย
แสดงว่าไอ้ที่บานก่อนบางทีบานสองสามวันแรกมันอาจจะไม่ติด
เออ
อ่า
ไม่ติด
ใช่ค่ะ
เพราะมันมีน้องดึงอาหารเยอะเกินไง
เมื่อก่อนลุงอีทไว้แบบนั้นป่ะครับ
ค่ะ
ก่อนนี้ก็เพียงแต่เอาไปปลายออกอย่างเดียว
อ๋อ
มันก็ติดไม่ไม่
อืม
แล้วแล้วลุงอีทเปลี่ยนมาใช้วิธีการแต่งให้เหลือแบบวางตำแหน่งไปเลยแล้วให้ช่อเหลือน้อย
ให้เหลือน้อยคนเขาก็บอกว่าโอ้ย ขนาดแฟนยังบ่นเลย แล้วเดี๋ยวไม่ติดแล้วทำไงกันนะ
<laughs>
แต่เราก็สังเกตดูพอเราไว้น้อยแล้วมันดีอ่ะมันติดดีอ่ะติดสวยด้วย
ค่ะ
อันนี้ลุงลุงอีทเริ่มเอาไว้ไม่ได้สักกี่ปีแล้วครับสไตล์ไว้น้อยๆนะครับ
ติดทั้งพวง หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาแนะนำให้คนอื่นก็ทำตาม
ค่ะ
เขาก็ไม่กล้าเขาก็
อ่า
ค่ะ
อยากจะทำแต่ก็ปีก็ดีขึ้นไปหน่อยสองปีก็ดีสามปีสี่ปีถึงถึงทำได้แบบเดียวกับเรา
อื
แล้วเขาก็ประสบผลสำเร็จ
ม
มันก็
กันหมด
ค่ะ
ต้องค่อยๆเรียนรู้เหมือนกัน
อ่า
อา
เนี่ย
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่ามันต้องดูดอกให้เป็นว่าดอกไหนรุ่นเดียวกันแล้วค่อยๆมาไล่สอย
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ตาต้องคมพอสมควรไหมครับลุง
<laughs> แยกต้องแยกดอกอะนะ
ถ้าเราไว้ไว้พอยังยังไงก็ต้องให้ให้มันเป็นมะเขือพวงก่อน
ค่ะ
มะเขือพวง
ค่ะ
พอมันจะมีรองหน่อยก็เป็นมะเขือพวงยังขาวแต่ดอกก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยอันนั้นอ่ะบานก่อนแน่
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
เราก็ลายพยายามให้อยู่สีน้ำตาลให้พอให้เยอะๆนะ
คือคือ
ใช่ใช่
คือคือลุงลุงนี้จะปล่อยให้ให้รุ่นส่วนใหญ่เป็นสีน้ำตาลก่อนแล้ว
ค่ะ
อ่า
ค่อยมาแต่งดอกขาวๆทิ้งเลย
ยังไว้ตำแหน่งไว้ตำแหน่งเนี่ย
อ่าอ่าอ่าใช่ค่ะอืม
อ๋อ ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่เรามองสังเกตเห็นว่ามันคนละรุ่นกัน
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
แล้วเราก็มาไล่แต่ง
ค่ะ
แล้วมันก็จะสามารถบานจบอย่างที่เราเราคิดไว้
ค่ะค่ะ
เหลือก็ไม่กี่จุกหรอกเอ่ออาจจะมีบ้างหลงพลาดที่ว่าเราคำนวณว่ามันน่าจะอาทิตย์เดียวจบแต่มันอาจจะมีเหลือผิดพลาดสักไม่กี่ไม่กี่กระปุก
ค่ะ
เราก็พอใจแล้วก็โตะทิ้งเลยดีกว่า
แล้วก็สอยทิ้งเลย
สอยทิ้งเลย
ถ้าเราเราคิดว่าพอใจ
ไม่ต้องไปรอยบานนะนะ
แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วถึงเวลาพอมาขึ้นประมาณสักสี่สิบวัน
พอขึ้นลูกอีกเรามามาไล่กระชับรุ่นให้เขามาอีกได้
ค่ะ ค่ะ
สังเกตคืออาการแพ้ปุ๊บก็สอยเลย
มันจะย่อมประกัน
มันจะ
อ่า
ระหว่างบานคืนแรกถึงคืนที่เจ็ดเนี่ยยังไงมันมันต่างกันเยอะเลย
ย่อมประกัน
ค่ะ
พอถึงเวลามันลูกมันจะแพ้กันเยอะเลย
ครับ
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะอ๋อใช่ใช่
อืม
<laughs> จริง
แล้วก็
แล้วแต่แต่ปีนี้เป็นปีที่มันมีปัญหาที่ชาวสวนเขาบานอ่ะหลายคนจะบานสิบห้าวันขั้นต่ำด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
พอการบานอย่างเงี้ยโอกาสถีบในรุ่นมันก็เยอะใช่ไหมครับ
เยอะ
เยอะ
แล้วโตก็ไม่เสมอ
ค่ะ
ถึงว่าผมทำเป็นนางนางฟ้ามากเลยอยู่ด้านบนมองข้างล่างนี่ว่ามันซาตานดีๆนี่เนี่ยแหละโอ้โหแต่ของมาดูส่วนนี้มันมันเสมออ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
คือจากจากที่ที่ฟังลุงอีทเล่ามาคือคือจับจับหลักได้ว่าในการบริหารจัดการของลุงอ่ะคือพยายามกระชับรุ่น
อ่าพยายามให้รุ่นให้เสมอที่สุด
ให้ให้ ใช่ให้เสมอที่สุด
แล้วมันจะไปมันได้ใกล้เคียงกันหมดทุเรียนอ่ะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วของลุงนี่คือสามารถคือตัดรูดต้น
แล้วตัดก็สามารถเก็บเกี่ยว
ค่ะ
ได้ได้ทีเดียวสมมติว่า
ค่ะ
เรารอให้ครบอายุร้อยวันนะเราก็สามารถขึ้นไปกับหมดต้นได้เลย
ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะคือคือไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาเล็มรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
ไม่ต้องเล็ม อืม
ครับแล้วก็
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ปีนี้
แล้วค่ะ แล้วพอพอ
ปีนี้ก็เป็นปี
อ่าแล้วพอมองไปถึงในเรื่องของของกลางน้ำก็คือล้งหรือมือตัดที่เข้ามาตัดอ่ะอ้ายเวลาเขามาเนี่ยคือมาเป็นยี่สิบสามสิบคู่มีดใช่ไหมคะลุง
ใช่
คนนี่คือเป็นร้อยอ่ะเพราะนั้นเวลาเวลาเวลาที่สมมติว่า
อ่า แน่นอนนะมือมีดไม่ได้เก่งเหมือนกันทุกคน
ใช่
ถ้าเราไม่ทำไม่ทำตำแหน่งเครื่องหมายไว้ให้อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเนี่ย ค่ะค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันห่างกันประมาณอาทิตย์ขึ้นไปถึงสิบวัน
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ทำไว้แบบเนี้ยใครมองออกมั่งอ่ะวันนั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะลุง
ว่าทุเรียน เอ้พวงเนี้ยทีหลังกัน
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่
เนี่ย
คือคือต้องบอกก่อนที่ที่ไลฟ์สดวันนี้นอกจากเรื่องเทคนิคแล้วนะครับก็คือเหตุที่มาก็คือที่มาวันนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เรามีปัญหาเรื่องการส่งออกมากอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งสิ่งเดียวที่จะยืนให้ทุเรียนไทยยืนต่อไปได้คือคุณภาพ
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งคุณภาพมันต้องเริ่มจากที่สวน
ถูกค่ะ
แล้วที่สวนเนี่ย มือตัดไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรอกอาจจะรูดมาได้แต่ส่วนลุงอีทไม่ลุงอีทบอกว่าเอาคุณภาพเท่านั้นลุงอี
อ่ะ
ค่ะ
ท
ผมบอกดูเชือกอย่างเดียว
แยกไว้ดูเชือก
อ่าดูเชือก
คนตัดบอกว่าเอ๊ะมันก็มองแล้วแกนะบอกไม่ต้องสนใจมันนะมอง
ค่ะ
อ่า
มองเชือกนะธรรมดาแล้วรุ่นนี้ถ้ามีในต้นนี้มีถ้ามีเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มีมีหลายพวงเราจะต้องแยกเป็นสีเหลือง
ค่ะ
อ่า
นะ
ค่ะ
ทีนี้บังเอิญตอนนี้มีพวงเดียว
ก็เลยคล้องไว้ให้เห็นเลย
ค่ะ
เราก็เลยคล้องไว้อืม
คล้องคล้องไว้เลยอ่า
อ่า ถ้าเยอะ
ถ้าเยอะต้องแยกสีนี้
ต้องแยกเชือก
เป็นสีเหลือง
อ่าแยกเชือก
อ่า
ค่ะ
นะสีแดงก็คือสีแดง
อืม ค่ะ
ครับ
ถือรุ่นแรก
ค่ะ
สีแดงหมายถึงว่าเดี๋ยวว่าทำไมนี่ก็เหลือง
ค่ะ
อันนี้เอาเป็นเกมไม่ได้เชือกเต้าต้อง
อ่า
อ่าเชือกเต้า
เอาเอาเชือกลักเชือกเชือกนู้น
เอาเชือกหลักโยง
ต้องต้องเป็นเชือกโยง
เออเชือกโยง
ค่ะ
นะ
อื
เนี่ยไอเชือกเต้ามันสีอะไรก็ได้
ม อ่าค่ะค่ะอ่าใช่ค่ะลุงค่ะค่ะ
เต้าลูกเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำทุเรียนให้มีคุณภาพเพื่อการส่งออก
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นการช่วยภาพลักษณ์ของทุเรียนไทยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ลุงนี้ก็ถือเป็น อาจารย์ปรมาจารย์ทางด้านสายนี้ก็เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพราะปีนี้ลุงอีกก็เปลี่ยนแปลงสไตล์การไว้ลูกเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่
เพื่อให้ได้คุณภาพ
อ่า
คือเขาคือตลาดเขาต้องการแบบนี้
ลดไซส์
อ่า
อืม
ค่ะ
ตลาดตลาดจีนไม่ต้องการสี่ห้าหกแล้วตลาดจีนต้องการสองสามสี่
ไม่ไม่
ค่ะ
เต็มที่ห้า
ก่อน ก่อนนี้ ต้องการสี่ห้า
ค่ะ
ถ้ามีหก โดนตัดราคา
ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ไม่งั้นแล้วต้องการหก ห้าต้องให้น้อยลง
ค่ะ
หกจะขายได้ราคาเกินอีก ก็บอกถึงเมืองจีนมันขายเกินก็ต้องสี่ห้าสิบหยวนอ่ะ
หกลูกต่อกล่อง
หกลูกอ่ะ
อ่า
หกลูกต่อกล่อง
เขาก็ต้องการอย่างนั้น
คือกลายเป็นว่าพอไซส์ประมาณหกลูกลงกล่องได้เนี่ยราคาจะให้เราดีกว่าด้วย
ค่ะ
ดีกว่า
ดีกว่าเราไปทำใหญ่ๆเอาน้ำหนัก
อืม ค่ะ
น่าใช่
อืมค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลูกลูกประลูกประมาณสามโลเนี่ยคือกินเนื้ออร่อยอยู่แล้วสุก
อืม
ค่ะ
อ่า
ก็โอเคกว่า
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
การนี้ก็คือเป็นเทคนิค คร่าวๆไม่ใช่คร่าวๆหรอกก็คือทั้งหมดของลุงอีทนี่แหละ
ค่ะ อ่าใช่ใช่คือคืออยากอยากจะเน้นอยากจะเน้นย้ำว่าในส่วนของกระบวนการผลิตนะคะต้นน้ำอย่างอย่างที่ลุงบอกว่าคือมือตัดมือตัดไม่ได้เก่งทุกคน
ครับ
อ่าใช่
นะคะมีมือใหม่มีมือใหม่มือเก่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะไม่ให้พลาดในเรื่องของการตัดทุเรียนที่มันด้อยคุณภาพออกไปมันอยู่ที่การบริหารจัดการของสวนใช่ไหมคะลุง
เริ่มแรก เริ่มแรกต้องจัดการจากสวนต้อง
ค่ะ
ต้องเริ่มแรกเลย
ค่ะ
ใช่
แค่ช่วยช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
ช่วยได้
ช่วยได้
ค่ะอืม
นี่ขนาดนี่ขนาดรุ่นนี้
อ่า
บานช้ากว่ากันประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
ค่ะ
อ่า
แค่พวงเดียวนะทั้งต้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ค่ะ
อ่า
ดูรูปความใส่ใจของลุงอีท
อ่า
ถ้า
แยกไว้ให้นะ
แยกไว้ให้เลย
ถ้าถ้าในตอนนี้มีไหลไหลกิ่งนักต้องแยกสีเหลือง
ค่ะ ค่ะอ่าแยกเป็น
แยก
แต่ถ้าเกิด
สีเหลือง
สีเลย
มีพวงอย่างนี้สักสองสามกิ่งลุงอีทจะเปลี่ยนเชือกเลย
อ่าเปลี่ยนเชือก
ค่ะ อ่าใช่ใช่เพื่อเพื่อให้รู้ว่าว่าว่าอันนี้อย่าเพิ่งตัด
นะครับ
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ในรอบนี้ อืมอันเนี้ยคือคือถือถือว่าถือว่าเป็นเทคนิคที่ที่ชาวสวนควรควรจะต้องหันมา
ครับ
บริหารจัดการนะคะ
ถ้าเราจะบางคนเดี๋ยวจะเถียงว่าก่อนนี้มันก็เหลืองเนี่ยเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ก็เหลือง
อ่า
มันต้องเอาเชือกนี้เป็นเกณฑ์
เอาเชือกที่ผูกกิ่ง
อ่าเชือกโยง
ไอ้เชือก
อันนี้เชือก
เชือก
นี้มัน
อันนี้เขาเรียกเชือกเต้า
โยง
สีอะไรก็ได้
ค่ะไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับสีเชือกเต้านะคะ
เชือกเตาลูกเนี่ยไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
ค่ะค่ะ
นะ
โอเค
อืมค่ะ
เทคนิคดูเป็นเรื่องพื้นฐานง่ายๆ
ยอด
อืม
แต่ เป็นเรื่องที่หลายคนก็ไม่ทำ
อ่า
รวมถึงเราด้วย
ส่วนใหญ่ บางบางคน
<laughs> แต่ต่อจากนี้เราต้องทำไหมคะ
บางคนนะ ชาวสวนน่ะ
ค่ะ
เกษตรกรจะบอกโอ้ยก็มึงตัดมันก็ดูเอาเองไงเนี่ย
อ่า
อ่าอ่า
อ่าใช่ค่ะลุง
ไปโทษอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะค่ะ
เพราะคนตัดไม่ได้เก่งกันทุกคนนี่
อ่าใช่ค่ะลุง <laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในส่วนนี้จึงเป็นส่วนสำคัญมากนะครับที่
ค่ะ
เราเองในฐานะต้นน้ำที่เราควรจะทำทุเรียนคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ก็จัดการจากตัวเราเองก่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไล่ตั้งแต่การแต่งดอกการแต่งลูกที่
อ่า ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าคุณบานระดับสิบห้าวันอ่ะมันก็ควรจะบีบ
อืม
บีบบีบให้ให้สั้นที่สุด
ให้สั้นที่สุด
ค่ะ
อ่าแต่ลุงอีทนี่สั้นได้ระดับประมาณสองวันอ่ะ
ค่ะ อ่าอ่า <laughs> ใช่
<laughs> อ่า
ของเราถ้าทุกปีถ้าเราตัดนะ ถ้าเขาบอกว่า ไปตรวจแป้งผ่านแล้วตัดเลย เราจะไม่ตัด
ค่ะ
เราจะยืดไปอีกสองวันสามวัน
ค่ะ
แล้วมันลงมันสามารถลงลึกได้เลยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในต้น
อ่า
อื
นะ
มค่ะ
อย่างนั้น
ค่ะค่ะเพราะว่ามันก็แก่ขึ้นมาอีก
ครับ
อ่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันก็ขึ้นมา
อ่าใช่
อัน
อีก
ค่ะค่ะ
นี้เป็นสิ่งที่เราเราชาวสวนเองเนี่ย ลุงอีทก็ถือเป็นเป็นอาจารย์ของหลายๆท่านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราเองเราก็ต้องปรับแนวคิดใหม่ว่าการทำทุเรียนคุณภาพ
ค่ะ
เพื่อให้คือถ้าถ้าคนนี้ทำเสีย คนนี้ทำเสียลุงอีททำดีบ้านนู้นทำเสียสุดท้ายก็เสียลุงด้วยเพราะเพราะว่ามันคือทุเรียนไทย
มันคือทุเรียนไทยอ่าใช่ค่ะ
มันคือทุเรียนไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราช่วยกันและการจัดการเนี่ยอย่างที่ลุงอีทบอกไปแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการจัดการตั้งแต่เรื่องดอก
ค่ะ
แล้วพอรุ่นสี่สิบลุงก็มาแต่งให้เหลือ รุ่นใกล้กันที่สุด
ค่ะ
ใช่
เพียงเท่านี้คุณก็ได้ทุเรียนที่
อ่า
เสมอและรุ่นเดียวกัน
คุณภาพด้วย
ค่ะ
แล้วเราสามารถ ต่อรองราคา
ค่ะ
คนเหมาได้
ค่ะ
ครับ
เราเราสามารถสมมุติเขาเหมากันเนี่ยเราจะเรียกเกินคนอื่นเขาอีกสักห้าบาท
ค่ะ
เขาก็เขาก็กล้ากล้าสู้ราคา
ค่ะ
เพราะก็ถือเขารับผิดชอบแค่ห้าวัน
อ่า
ค่ะ
ลงมือตัดแรกรับผิดชอบอีกห้าวันเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่า
นะ
แต่หนูมองแต่หนูมองว่าทางทางมือตัดทางลุงที่เข้ามาตัดเขาทำงานง่ายมากเลยนะคะลุงด้วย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 ระบบที่ลุงแยกสี
ทำงานง่าย
ตั้งกี้ตั้งกี้ไปดูนี่คือ
แยกอะไรไว้ให้ชัดเจนอ่ะ
อืม
แบบโอ้โหง่ายเลย
อ่าตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตัดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราไปลงเอาร้อยวันหรือร้อยร้อยหนึ่งวันหรือสองวันนะบอกว่าดูสีเชือกอย่างเดียวเลยไม่ต้องดูอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดให้หมด
อื
ถ้าลูกไหน
ม ค่ะ
ลูกไหนตัดมาแล้วไม่ผ่านเรารับผิดชอบเอง
อ่า
อื
เรากล้ารับประกันถึงขนาดนั้น
ม อืมเพราะเพราะมั่นใจเพราะมั่นใจ
วันนี้ก็ รบกวนเวลาลุงอีทพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นเทคนิคสั้นๆและได้เห็นการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ของวงการนะครับลุงแต่จริงๆลุงอีทไม่ได้เพิ่งมาทำเรื่องระบบตรงนี้มานะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ลุงอีททำมานานแล้ว
ทำมานานแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำมานานแล้ว
แต่ปีนี้ที่ลุงอีทเปลี่ยนก็คือ size size ทรง
ไซส์ไซส์ไซส์
เปลี่ยน
เฉยๆ
ทรง
ไซส์อ่า
ค่ะเปลี่ยนไซส์
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นในการไลฟ์สดวันนี้นะครับเทคนิคการทำให้เสมอทั้งแปลง
ค่ะ
หนึ่งอย่างนะ
ค่ะ
แล้วก็เทรนด์ของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คือเรื่องการทำคุณภาพ
อ่าใช่ค่ะ
ลองลองไปดูย้อนหลังนะครับใครใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็ติดสอยห้อยตามนะครับมาด้วยแล้วก็อยากจะได้องค์ความรู้จากนี่
<laughs>
เอฟ ซี บอกว่าขอบพระคุณลุงอีทมากนะครับ ขอบพระคุณลุงอีทนะที่ให้ความรู้แก่ลูกหลาน
ค่ะ
นี่แสดงว่าน่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วล่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ก็ยัง ถือว่ามาขอบคุณลุงอีทหลายๆคนขอบคุณลุงอีทไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับลุงอีทขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับพี่จุ๋ม
ค่ะลุงขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ